สวัสดีครับ คลิปนี้จะพูดถึงวิธีการสมัครและค่าบริการและรายละเอียดอื่นๆ เกี่ยวกับ Prime Video นะฮะก็จะเป็นรายละเอียดคร่าวๆ ที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ทราบและอยากจะทราบนะครับเพราะว่าสนใจอยากจะสมัครสมาชิกนะครับสำหรับค่าสมาชิกในประเทศไทยนะครับของ Prime Video นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทต่อ หนึ่ง เดือน คือราคานี้เป็นราคาโปรโมชั่นนะครับ ถ้าเป็นราคาปกติจะอยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทต่อเดือน สำหรับใครที่สนใจจะสมัครสมาชิกสามารถที่จะสมัครได้ที่ prime video dot com นะครับ หลังจากคุณเข้าเว็บไซต์แล้วจะเป็นหน้าต่างลักษณะแบบนี้นะฮะ จากนั้นให้คุณกดตรงนี้ครับ sign in นะฮะในหน้าเข้าสู่ระบบตรงนี้นะครับ จะมีให้คุณสร้างบัญชี ซึ่งบัญชีที่คุณจะต้องสร้างจะเป็นบัญชีของ Amazon นะครับ ก็คือตรงนี้ครับที่เขียนว่า create your Amazon account นะฮะหลังจากคุณกดที่ create account นะครับ จะมีให้คุณใส่ชื่อของคุณนะฮะ จะเป็นชื่ออะไรก็ได้ครับ ชื่อเล่นชื่อจริงก็ได้นะครับ และให้คุณใส่อีเมลลงไป อีเมลตรงนี้ต้องเป็นอีเมลที่สามารถที่จะใช้งานได้จริงนะ เพราะว่าต้องมีอีเมลส่งมาเพื่อ confirm ว่าคุณเป็นเจ้าของอีเมลจริง ๆ หรือเปล่า จากนั้นให้กำหนดรหัสผ่านนะครับ รหัสผ่านที่คุณจะต้องกำหนดเนี่ยจะเป็นรหัสผ่านที่คุณสร้างขึ้นมาเอง จะต้องมีอย่างน้อยหก character ขึ้นไปหรือ หก ตัวอักษรขึ้นไปนะฮะ แล้วก็ให้ใส่รหัสผ่านอีกหนึ่งครั้ง จากนั้นให้คุณกดตรงนี้ครับ create your Amazon account นะฮะ หลังจากคุณสร้างบัญชีนะครับ คุณจะต้องมีการยืนยันอีเมลก่อนนะครับ โดยทาง Amazon เนี่ยเขาจะส่งรหัส ที โอ พี เพื่อยืนยันอีเมลของเราว่าเป็นเจ้าของอีเมลจริงๆหรือเปล่า ให้คุณไปเช็คอีเมลนะครับ รหัสของผมจะเป็นลักษณะแบบนี้ ซึ่งรหัสนี้จะไม่เหมือนกันนะฮะ คุณก็ไปเช็คอีเมล จากนั้นก็เอารหัสเนี้ยมากรอกใส่ เพื่อยืนยันว่าคุณเป็นเจ้าของอีเมล หลังจากนั้นนะครับ เมื่อคุณได้บัญชีมาแล้วเนี่ย คุณก็เข้าสู่ระบบปกตินะครับ ก็คือมันจะมีให้คุณเข้าสู่ระบบ คุณก็กดที่บัญชีของคุณนะครับ กดที่ชื่อโปรไฟล์ที่ด้านมุมขวามือบนนะฮะ จากนั้นให้เลือกที่บัญชีและการตั้งค่า จากนั้นให้คุณกดที่สมัครใช้นะครับ ตรงนี้นะจะเป็นเหมือนกับว่าคุณสมัครใช้บริการเพื่อที่จะเสียเงินนะครับ เหมือนกับว่าคุณสมัครพรีเมียมหรือ วี ไอ พี อะไรประมาณแบบนี้ ซึ่งตอนนี้ Prime Video เนี่ยเขาจะมีโปรโมชั่นอยู่ว่าคุณสามารถที่จะรับชมฟรีได้ เจ็ด วันนะครับ จะเป็นเหมือนกับว่าให้คุณทดลองใช้ เจ็ด วัน ซึ่ง เจ็ด วันนี้คุณจะไม่เสียเงิน แต่คุณจำเป็นต้อง add บัตรเครดิตไปก่อน เหมือนกับว่าคุณต้องเพิ่มบัตรเครดิตไป เพื่อให้ทาง Amazon เนี่ยเขามีการหักบัญชีคุณเหมือนกับว่าทดสอบการหักบัญชี การหักบัญชีเนี่ยมันจะหักแค่ศูนย์บาทนะครับ คือทดลองการหักบัญชีเฉยๆก็คือจะไม่เสียเงินหรอก แต่ว่ามันจะมี เอส เอ็ม เอส ส่งมานะครับ ให้คุณเพิ่มบัตรเครดิตลงไปนะครับ ก็คือกดเพิ่มบัตรเครดิต มันจะมีให้คุณใส่รหัสบัตรเครดิต และให้คุณใส่ที่ยงที่อยู่อะไรปกติครับ จากนั้นพอคุณกรอกรายละเอียดต่างๆ เสร็จหมดแล้วเนี่ย ให้คุณกดทำต่อนะฮะ ก็จะเป็นคล้ายๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วมันจะมีให้คุณกดทดลองใช้ คุณก็กดเริ่มทดลองใช้ฟรี แล้วทางเอ่อ Amazon ก็จะหักตังค์คุณอย่างที่ผมพูดเลยครับ ก็จะมี เอส เอ็ม เอส ส่งมาว่าหักตังค์คุณแล้วอะไรเรียบร้อยเนี่ย มันจะหักคุณแค่ศูนย์บาทนะครับ จะเป็นลักษณะประมาณแบบนี้ หลังจากคุณเอ่อเหมือนกับว่าสมัครเสร็จเรียบร้อยเนี่ยบัญชีของคุณเนี่ยมันก็จะใช้งานได้ปกตินะครับ ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือหน้าที่ผมสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้เลยนะครับสำหรับรายละเอียดเกี่ยวกับ Amazon นะครับ คือ Amazon ตอนนี้ความละเอียดวิดีโอจะอยู่ที่ Full เอช ดี นะครับ คือ หนึ่งเพันแปดสิบ นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามารถรับชมพร้อมกันได้ที่ สาม หน้าจอนะฮะ คุณสามารถที่จะเข้าสู่ระบบได้หลายๆอุปกรณ์ได้ แต่คุณสามารถที่จะรับชมพร้อมกันได้แค่ สาม อุปกรณ์เท่านั้นนะครับ Prime Video เนี่ยจะมีระบบเขาเรียกว่าระบบโปรไฟล์เหมือนกันครับ คุณสามารถที่จะสร้างโปรไฟล์ได้นะครับ ก็คือประมาณแบบนี้มันจะมีเอ่อให้คุณ add new นะครับ จะมีเหมือนกับว่าให้คุณสร้างโปรไฟล์ได้เหมือนกับเอ่อ Netflix นะฮะ คุณก็สร้างโปรไฟล์ ซึ่งโปรไฟล์ของ Prime Video เนี่ยมันจะมีแบ่งให้อีกว่าเป็นโปรไฟล์สำหรับเด็กไหม ซึ่งถ้าสำหรับเด็กเนี่ยมันจะมีการคัดกรองเนื้อหาที่มีอายุต่ำกว่า สิบสอง ปีนะครับ คือถ้าสมมติว่าเนื้อหาที่ไม่เหมาะกับเด็กเนี่ยมันก็จะเหมือนกับว่าไม่แสดงเนื้อหาสำหรับเด็ก คุณสามารถที่จะสร้างโปรไฟล์แยกได้ จำนวนโปรไฟล์ที่คุณสามารถที่จะสร้างได้สูงสุดก็คือ หก โปรไฟล์ด้วยกันนะฮะ คุณสามารถที่จะสร้างได้ หก โปรไฟล์ด้วยกัน อันนี้คือเรื่องของโปรไฟล์ของ Prime Video นะครับ ส่วนเรื่องรายละเอียดอื่นๆนะครับเกี่ยวกับ Prime Video นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพากย์ไทยที่หลายๆคนสนใจว่า Prime Video เนี่ยมันมีพากย์ไทยเยอะไหม จากที่ผมเอ่อใช้งานนะครับ ทดสอบใช้งานดูไม่นานนะฮะ ก็สังเกตว่าก็มีพากย์ไทยบ้างครับ แต่มีไม่เยอะนะครับ คือถ้าพากย์ไทยเนี่ยของ Prime Video เนี่ยเขาจะเป็นลักษณะแบบว่าเขาจะบอกเลยนะครับว่ามีพากย์ไทยอยู่ไหมนะครับ ให้คุณเนี่ยกดเข้าไปที่ดู detail ของภาพยนตร์นะครับ ตรงนี้มันจะมีบอกเลยครับ Audio Language นะครับ ตรงนี้คุณสามารถจะกด more ได้นะฮะ แล้วมันจะมีบอกเลยว่ารองรับภาษาไทยไหม คุณอาจจะไปตั้งค่าว่าเอ่อให้บัญชีของคุณเนี่ยเป็นภาษาไทยนะครับ คุณก็ไปตั้งที่ Language นะฮะ และให้เลือกตรงนี้เป็นไทย จริงๆผมชอบตั้งเมนูเป็นภาษาอังกฤษมากกว่านะ เพราะว่ามันจะมีเกี่ยวกับเรื่องเนี่ยเรื่องชื่อหนังเนี่ย บางทีถ้าเราตั้งเป็นภาษาไทยเนี่ยชื่อหนังมันจะเป็นแบบอย่างเงี้ย อย่าง Power of Ring เนี่ยมันจะตั้งเป็นแหวนแห่งอำนาจ บางทีเราก็งงเรื่องชื่ออะไรเงี้ย ตั้งให้เป็นเมนูภาษาอังกฤษน่าจะง่ายกว่านะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะตั้งเมนูภาษาไทยก็อย่างนี้ครับ อย่างที่ผมตั้งให้ดูนะครับ เข้าไปที่บัญชีของเรานะฮะมันจะมีลักษณะแบบนี้ครับ ให้คุณกดไปที่วิดีโอนะครับ มันจะมีบอกเองว่ารองรับเนี่ยภาษาเสียงเนี่ยเป็นภาษาไทยหรือเปล่านะครับ หรือกดที่อื่นๆ มันจะมีบอกเลยว่ารองรับภาษาไทยหรือเปล่านะครับ ส่วนเรื่องซับไตเติลนะครับ หรือคำบรรยายเนี่ย จากที่ผมดูแทบจะทุกเรื่องรองรับคำบรรยายภาษาไทยนะฮะ ก็คือจะมีซับไตเติลภาษาไทยนั่นเอง อันนี้คือรายละเอียดคร่าวๆเกี่ยวกับ Prime Video นะครับ แพ็กเกจของ Prime Video รู้สึกว่าจะมีแค่แพ็กเกจเดียวนะครับ จะไม่มีแบบ สาม เดือน หนึ่ง ปีอะไรประมาณแบบนี้ จะมีแพ็กเกจเดียวไปเลยคือ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทตอนนี้นะฮะ ซึ่งโปรโมชั่นนี้จะอยู่ได้แค่ถึง สามสิบเอ็ด กันยายน หลังจากนี้โปรโมชั่นนี้ก็จะไม่มีแล้วนะครับ ก็จะอยู่ที่ราคาปกติก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท สำหรับวิธีการยกเลิกนะครับ ก็ง่ายๆครับ ก็คือคุณสามารถที่ยกเลิกได้นะครับ อย่างสมมุติว่าคุณเข้าผ่านเว็บไซต์ คุณก็ไปที่นะครับหน้าโปรไฟล์ของคุณนะครับ ไปที่บัญชีและการตั้งค่านะครับ จะอยู่หน้าแรกเลยนะครับ ตรงนี้ที่เขียนว่าสิ้นสุดการเป็นสมาชิก การสมัครสมาชิกผ่านแอปพลิเคชัน ไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าจากที่ผมทดสอบมาก็คือผมทดสอบผ่านเว็บเบราว์เซอร์ ก็คือสมัครผ่านเว็บเบราว์เซอร์และสมัครผ่านบัตรเครดิต จากที่ผมศึกษามาผมไม่แน่ใจนะว่าจะมีการชำระเงินผ่านพวก Google Play หรือ App Store หรือเปล่านะ ถ้าสมมติว่าคุณสมัครผ่าน Google Play หรือ App Store เนี่ยคุณต้องไปยกเลิกผ่านบริการของพวก store นั้นๆครับ ก็คือยกเลิกผ่าน store นั้นๆที่คุณสมัคร แต่ว่าถ้าคุณสมัครผ่านเว็บเบราว์เซอร์อย่างผมเนี่ยคุณก็ม สิ้นสุดการเป็นสมาชิกแบบนี้ได้นะผ่านหน้าเบราว์เซอร์ แต่ผมดูแล้วนะครับจากที่ผมดูมาหลายๆเว็บเขาก็สมัครผ่านบัตรเครดิตกันหมดนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าจะมีสมัครสมาชิกแบบอย่างอื่นหรือเปล่า อันนี้คือเป็นรายละเอียดคร่าวๆนะครับน่าจะทั้งหมดแล้วนะครับเกี่ยวกับ Prime Video นะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงนี้ครับใครติดปัญหาหรืออยากจะสอบถามเพิ่มเติม หรืออยากจะมาแชร์ประสบการณ์การใช้ก็มาคอมเมนต์สอบถามหรือรายละเอียดเพิ่มเติมก็ได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับถ้าผมว่างหรืออาจจะมีคนมาช่วยตอบก็จะแก้ปัญหาให้คุณได้สำหรับคลิปนี้ก็ลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ กดที่ปุ่มสีแดงด้านล่าง จากนั้นให้กดที่กระดิ่งอีกหนึ่งครั้งเพื่อรับการแจ้งเตือนนะครับ